สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเขาสู่ส่งปูนาสาวลาวเดอหลังจากที่เขาขึ้นแต่ดำนากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้องสวยเลยเมื่อน,นี้เขามีข่าวดีสิมาบอกเาะทุกคนเขากลับบ่ายไปเลี้ยงงัวเลยเนาะเมื่อน,นี้เอาสีเอางัวาเขานะขามไปฝั่งบองนั่นไปปะในสวนเขาเนะทุกคนแต่ว่าสปูยังไม่ทันจ่ายเงินยังติดหนีไว้อยู่ราคากับประมาณ ล้านสองล้านนี่นะทุกคนเป็นเงินบาทกับประมาณสองสามพันนี่แหละแต่ยังติดนี่เพิ่นไว้อยู่นะทุกคนก็ยังก็ยังดีที่เพิ่นให้เข่าไปป้าไว้อยู่ส่วนเนะาะครับไปเลี้ยงงัวผู้เดียวนี่ก็ยากเนาะบ่มม,มีหมูฮะนะเพิ่นตุกพาลุงกระซ้มที่ได้ไล่งัวงัวกระแตกพุงอีกบ่ม,มีคนไหลซอยเนาะทุกคนไปเลี้ยงผู้เดียวมันกระวาเวเนี่อันตรายกับมีหอบโตเนาะ จูงวัวขำไปบู้ว่าสิไปยากไปง่ายเนาะทุกคนเลยรุ่นน้ำกันสาเตยมาจูงซอยเพราะว่าสาเตยจูงไปก่อนเลยเนาะหูทางก่อนนี่มันกัจูงไปกับไปงอๆ เล่นเอาบานนี่ให้ค่ะเซตเ,เขา่าเหรีเ,เอาเนาะบริยางสงสัยยังไปแห้งน,นีย ไปแหล่นเ,เอาเตยงววงัวโตกระจูงยากอันนี้บอกโยงโมไปโ <laughs> ยงโมไปมอ,อันนี้สั่งบป็แล่นเอาอยางไปแห้เงได้เลย,เลยมามาเตยมาสิไหลงวัวแหละโอมันเฮ็กสิแตกแล้วโอ้นาขึ้นกระโบกบปเลยลุนตกโบทันสิได้เนี่ยนาหนุน น้ำลายดื้ <c oughs> <c oughs> อเตยจุงงวนตอดิไปก่อนเตย

เขาวอกแค่แว้งแวะไส้แวะขัวเป็นสสออนหยางหยางลายลีเท่นี่เฮ้ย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 เท่นี้ดุเป็นป่ามันโจ้นเบิดสปู๊กกำลดงมาขึงนะทุกคนเลย เฮ้เฮ้ไปซอนหยานะป้าเวกินหยาเฮ้เฮ้รดำดีก็อยากแหล่น้ำเขาอีกดำดำดำเฮ้เฮ้เฮ้อนหญ้าป้าพากันโจทย์กินหญ้าเฮ้เฮ สุดลายนะแถวนี้ค่อยมีประโยชน์เอาเนาะทุกคนสบายลูกแตงาไก่เสียหอแลว้วทุกคนงวเห็นงวทักทายกันเนาะโอเอกเอกอากอใส่กัน นี่แหละเดินที่เขาจะไปปล่อยแล้วทุกคนเดินบักใหญ่เนอะมันเป็นเลยอ้อยเก่าเขาหล่อบัวไปอดอแล้วทุกคนกำลังเปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยมาพื้นถีใหม่มาขอกมาแรงใหม่หมูกระไลนเลยทุกคนเต็มอยูก่กู ปล่อยแล้วได้เดินใหม่เลยทุกคนเนาะเดินกับปะกงกว้างนะสองสามเฮกตาร์แหละอยู่ในนี้นาะทุกคนลายงัวผูงัวเขาเองเนาะคอปล่อยน้ำผึ้นสามเห็ดหาใสาน่นาแล้วเนาะทุกคนมันยากงากกว่าปีแต่เก่าอีกแถวนี้มีแต่ไรอ้อยเก่าล้วนๆเนาะทุกคน เาก็ล้อมบัวไว้เอางัวเขาแล้วคงราคายังติดหนีกันไว้เนาะทุกคนยังว่่ทันจ่ายเงนินเพื่นมันจําเป็นแห้งตรงคอเขาเพื่นก่อนอันนี้ก็เป็นบอนที่เพื่นล้อมไว้อีกเนาะทุกคนนี่เขามีแต่ล้อมไว้เอางัวาเขาสบายสะดวกสบายนี่แหละพื้นที่ลายเห็นยังก็สบาย มองคนกับมาเรียงเอ้าแถวนี้มันมีบนหเหรอยงมันนี่ไม่แต่สิมืออะไรแล้วทุกคนเลยมันป่อยเลยมันก็นอยู่เจบเจ้าเนาะผมอยู่จุ่มกันงัวเสาเตยพี่น้องพูนอยู่ฝั่งบางนันพนู่น้องขามหัวพวูนเทียงตัวนั้นพ่องัวเสาเตยงัวเบาลินอยู่ข้องนันเนาะ อยู่ส่วนตัวนั้นส่วนงวสปวูอยู่ส่วนตัวนี้แยกกันอยู่พื้นที่มันมีจํากัดไปเมื่อพี่น้องมาเนี่ยรลสมบรรยากาศแถวนี้เมืองถุงน้าแถวนี้นามยังข้างเต็มอ,อยู่เนาะโอ้ยแต่สะออน ดินงามน้ำข้างยังตื่นเยน,นะขิดโพอโอ้เิดโพนังบ่ถุงนากระบักกว้างมีแต่ไหยเงี้ยน้ำกระปุออเต็มไห้เต็มคัมน บันนาคงสป,ปูพน,นาอึดน,น้ำอึนไหนไมีแต่ห้หน้อยๆน,นะทุกคนนี่น้ำมันเพียงน้ำมันงามง้มกับบึดเขาก็งามเนะหอยหนี่กับบุกใหญ่นะทุกคนอุ๊คักดำบนาที

ามาเัาก็บหักหน้าไม้ไหวเมื่อแกงกินเถียงเลยทุกคนฝ<ด>ก่นเซเฟเอาบ่มีบอนชายซ่วงนี่ระดูนี่อาหารประจำเพื่อนสปูก็คือหน้าไม้นี่แหละเนาะทุกคนอาหารประจำระดูกาลบริสุกินยันงดอกไม่ใช่หน้าไม้นี่แหละขึ้นแต่ดำห้ายดำน้าก็ได้ เซียมก็บม่ได้ถือมาเนาะมแม่เ 2, อา่ลยถ้าไมาไม่ถูกน, 10, นไม่ได้ท0 0ันนะคนเนี่เนะเกงเซาบเซาะพี่น้องเลย น้ำไม้น้ำไม้บ่มีเสียมบ่บันยําอึดก็อึดไดเห็นว่าฤดูนี้น้ํไม้หลายเนาะทุกคนไผขึ้นแต่ลําห้ดํนาหากินบ่ทกบ่ทันก็มีแต่น้ไม้แหละรอเลี้ยงแถวนี้เอาได้บ่แม่น้ไม้รอเลี้ยงาวห้าวนาแถวนี้ ต้มแกงหนึง่งมกมอก,มอกน้อทุกคนเลยบมีนางลายเมนูแต่เสียสีอย่างเดียวเห่านางอึดแถวนี้ บูกลับมาแล้วแต่ส่งงวไรงวขมามภาคบางนันไปปาไวอยู่ส่วนผูเ้เล่ย่ำแล้วขเขาแลวนำพาจังไหลกลับคืนมาน้องทุกคนราคานนี้เขา็ยันมาทันจกันนอกแต่ยังดีที่เพื่อนยังให้เอางัวไปปาไวเนาะเขาก็ไปได้เลี้ยงวันนี้เขาก็ได้เหตดเวียกเต็มที่เ่จักซีเลี้ยงงวบ่พจักรซีเหตดเวียกเวียกกันนานแล้วเนาะทุกคนเลยเบิง่งหาน้ากันยังละลายหนึ่งน้าก็บ,บกเบิ่งเลยนาาน,นูน้าบกไวเนาะทุกคน พ้นตกลดิ้นจังซีมีน้ำคือเขาในเนอกับดมดำนาไวในเอางัวไปป้าไว้กับขดหนดงัวเนาะทุกคนเอาละจังใดกับอดเอาเนาะลิปสปูมห่อนนี้สปูก็จิขอจบลิปไวเพียงสำนีก่อนเด้อหากผิดพลาดประกันใดก็ขอโทษกอภัยเอฟซีไลไเด้อพี่น้องสบายดีพอกันลิปหน่ะ